เซอร์ไพรส์สงกรานต์ โผล่ไอจีอดีตภรรยาแอฟหลังโพสต์ภาพนี้ แม้จะเลิกราหย่าร้างกันไปหลายปี แต่บทบาทการเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับน้องปีใหม่ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดกาลสำหรับคู่ของนางเอกคนดัง สาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุเจริญ กับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ล่าสุดมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อแม่แอฟโพสต์ภาพลูกสาวสุดที่รัก เพื่อช่วยโปรโมทให้กับมูลนิธิรามาธิบดี จัดทำของที่ระลึกการกุศลคอลเลกชันพิเศษ งานนี้สาวน้อยปีใหม่ก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ โพสท่าขายแบบจัดเต็ม พรีเซนต์สินค้าอย่างมืออาชีพ ช็อตนี้ทำเอาป๋าป๊าสงกรานต์โผล่กดไลค์ทันที ด้วยความรักความเอ็นดูลูกสาวคนสวยนับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักที่ไม่ค่อยมีบ่อยๆเลยก็ว่าได้